พลเรือโทวิจิตร ตันประภารองเลขาธิการทหารเรือในฐานะประธานคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีเปิดเผยว่าวันนี้กองทัพเรือได้รับมอบพวงมาลัยคล้องเรือและอุบะดอกไม้สำหรับเรือพระที่นั่ง4ลำจากโรงเรียนสตรีวัดระฆังและได้ร่วมกับสำนักช่าง10หมู่นำพวงมาลัยขึ้นประดับเรือพระที่นั่งพร้อมดำเนินการซ้อมใหญ่ครั้งแรกในวันนี้และในวันที่ 22 ตุลาคมโดยจะดำเนินการเสมือนจริงซึ่งขณะนี้มีความพร้อมแล้วทุกด้าน
เราเตรียมการมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วณถึงวันนี้แล้วกองทัพเรือมีความพร้อมที่จะดำเนินการตามขั้นตอนการปฏิบัติตามโบราณราชประเพณีซึ่งในการจัดขบวนพยุหยาตรานั้นประเทศไทยเราเหลือเพียงประเทศเดียวชาติเดียวที่ยังมีขบวนเรือเหล่านี้อยู่ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ยังคง รักษาประเพณีอันสำคัญนี้ไว้
ทั้งนี้ประชาชนสามารถรับชมการซ้อมใหญ่และความงดงามของเรือพระราชพิธีได้ตลอดสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณตั้งแต่สะพานพระราม 8 ไปจนถึงวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปด้านนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าเปิดเผยว่าวันนี้กรมเจ้าท่าร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจความพร้อมปรับปรุงท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ในความรับผิดชอบ 21 แห่งพร้อมทำความสะอาดและทาสีให้เป็นระเบียบสวยงามรวมทั้งอู่เรือต่างๆบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่จะเข้าชมการซ้อมใหญ่กระบวนพยุหยาตราทางชลมารคและในวันพระราชพิธีโดยตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปจะเริ่มดำเนินการกักเก็บผักตบชวาและวัชพืชต่างๆตั้งแต่บริเวณแม่น้ำน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อไม่ให้กระทบกับการจัดพระราชพิธีนอกจากนี้จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ใช้บริการเรือด่วนเจ้าพระยาเรือไฟฟ้าแม่น้ำเจ้าพระยาและเรือข้ามฟากได้รับทราบถึงช่วงเวลาหยุดให้บริการเพื่อวางแผนเดินทางและได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนภศรแก้วคำรายงาน
กรุงเทพมหานครจัดเตรียมสถานที่รองรับประชาชนเข้าชมการซ้อมใหญ่กระบวนพยุหยาตราทางชลมารคและในวันพระราชพิธีวันที่ 27 ตุลาคมนี้กว่า 7,000 ที่นั่ง แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับรองรับประชาชนเข้าชมการซ้อมใหญ่กระบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่จะมีขึ้นในวันนี้และวันที่ 22 ตุลาคมและพระราชพิธีจริงในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ตามจุดต่างๆได้แก่ใต้สะพานพระราม 8 ฝั่งธนบุรีจำนวน 4,000 ที่นั่ง สวนสันติชัยปราการจำนวน 1,500 ที่นั่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จำนวน 1,130 ที่นั่ง สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจำนวน 1,100 ที่นั่ง โรงพยาบาลศิริราช อุทยานสถานพิมุขจำนวน 100 ที่นั่ง รวมทั้งตลอดแนวทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยสามารถเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมกันนี้กรุงเทพมหานครได้จัดเตรียมรถสุขาเคลื่อนที่ไว้บริการประชาชนด้วย